กองทัพภาคที่หนึ่งได้ดำเนินการตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกในรอบปีที่ผ่านมา โดยมีผลงานที่สำคัญและเป็นความภาคภูมิใจของหน่วยได้แก่ หนึ่ง การจัดพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของหน่วยทหารรักษาพระองค์เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง สอง การประกอบพิธีตรึงหมุดธงชัยเฉลิมพล และพระราชทานธงชัยเฉลิมพลแก่หน่วยทหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เป็นหน้าที่ของทหารรักษาพระองค์ เธอจักรีวงศ์ให้ดำรงตลอดกาลยามบ้านเมืองประชาชนเกิด
สาม การจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Mom เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง ฉันกับเธอ
รวมถึงตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีแห่งการปฏิบัติงานของกองทัพบกที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และเป็นรูปธรรมในทุกด้าน ซึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์จนได้รับรางวัลชนะเลิศจากกองทัพบก ได้แก่ การทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีภายในกองทัพบก เก้า กลุ่มหน่วย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การแข่งขันและตรวจสอบเป็นหน่วยกองพันของกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การแข่งขันและตรวจสอบเป็นหน่วยกองพันทหารปืนใหญ่สนามและทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ หน่วยยังได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบห้า ซึ่งนับเป็นความภูมิใจของกำลังพลในกองทัพภาคที่หนึ่งที่ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจจนประสบผลสำเร็จดังกล่าว สำหรับงานในความริเริ่มของหน่วย กองทัพภาคที่หนึ่งได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพล ครอบครัวและประชาชนโดยทั่วไป และเป็นการส่งเสริมรายได้ลดรายจ่ายให้กับกำลังพลตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนโดยทั่วไป รวมทั้งได้มีการจัดทำโครงการสร้างสนามฝึกทางยุทธวิธีเขากำแพงที่สามารถฝึกการเข้าตีด้วยกระสุนจริงของหน่วยระดับกรมผสม และค่ายฝึกทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เขาตอง ทั้งนี้เพื่อเป็นการดูแลรักษาพื้นที่ฝึกของกองทัพบกอีกทางหนึ่ง สำหรับการดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วน สิบสอง ประการ ในด้านการพัฒนาระบบการฝึกศึกษาทางทหาร ได้มีการจัดให้มีการดูแลทหารใหม่ให้ปลอดภัยจากโรคลมร้อนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ด้วยการอบรมให้ความรู้ในด้านการป้องกันและเฝ้าระวังการบาดเจ็บจากความร้อนจนได้รับรางวัลจากกรมแพทย์ทหารบก
ป้องกันประเทศ
ในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศและการรักษาความมั่นคงภายใน
รักษา
หน่วยได้ประสานความร่วมมือกับส่วนราชการทั้งภาครัฐและเอกชนในการจัดระเบียบพื้นที่ชายหาดและแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามและสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ในด้านการช่วยเหลือประชาชน หน่วยได้กำหนดนโยบายให้หน่วยรองจัดเตรียมกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ในการสนับสนุนและให้การช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดเหตุการณ์และภัยพิบัติต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบอย่างทันท่วงที
กองทัพภาคที่หนึ่งขออุทิศด้วยชีวันรวมใจกันเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ และประชาชน
กองทัพภาคที่หนึ่งขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ